โดนพ่นน้ำแข็งไปโดนขี้ปากไปอีกทีนึงแต่ตีโคราชก็ยังไม่ตายโดนย่ำไปอีกครับโอ้โหตีโคราชปั่นสุดชีวิต
บ้า
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะนำบรรยากาศของศึกตัดสินประจำวันที่ 6 มกราคม 2562 ของเซิร์ฟที่ 1 เหยี่ยวแดงมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับซึ่งก่อนอื่นผมก็ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะขออนุญาตเอ่ยชื่อกองพลทั้ง2กองพลที่ทำการแข่งขันกันนะครับแล้วก็ชื่อของผู้เล่นทั้งหมดที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมนะซึ่งผมก็ไม่ได้มีเจตนาไปในทางที่ไม่ดีนะครับไม่ได้จับประจานหรือว่าทำให้ผู้เล่นที่ทำการแข่งขันเนี่ยเสียหายนะครับแล้วก็ในส่วนของชื่อผู้เล่นแต่ละคนถ้าเกิดว่าผมอ่านออกเสียงผิดถูกยังไงเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ที่ทำออกมาทั้งหมดก็เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อคนทั้งสองกองพลแต่อย่างใดนะครับสำหรับศึกตัดสินในวันนี้กองพลที่เข้ามาชิงแชมป์กันก็มีกองพลยูโทเปียกับกองพล 91 นะครับซึ่งผู้เล่นของทั้งสองฝั่งเนี่ยผมก็ทำเป็นตารางไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมผู้เล่นของกองพลยูโทเปียจะอยู่ที่ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างทั้ง3ทีมเนี่ยก็จะเป็นของกองพล 91 นะครับผมทีมพายุของกองพลยูโทเปียพลังรวม2 ล้าน 6นะครับมีสมาชิกคือนานาโมคุคิลอสและก็เซียนะครับผมส่วนทีมพายุของกองพล 91 พลังรวมคือ2 ล้าน 8มีสมาชิกคือท็อปซีเออร์ตีโคราชและก็ม่อนนะครับทีมเพลิงยูโทเปียมีตาเอิร์ธ luckyshishi ก็คือผมเองนี่แหละนะครับแล้วก็ออกเซปผมไม่รู้ว่าอ่านว่าออกเซปหรือเปล่านะแต่ว่าผมขออนุญาตอ่านแบบนี้แล้วกันนะครับส่วนทีมเพลิงของ 91 พลังรวม2 ล้าน 5นะครับก็มีสมาชิกคือโนอาตองนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านว่าโนอาตองหรือโนอาตองนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตองมากกว่าตองน่าจะเป็นชื่อแฟนของเขานะครับก็ขออนุญาตอ่านตามนี้นะฮะคนต่อมาก็คือพาซิโวนะครับแล้วก็โยชิทีมน้ำแข็งฝ่ายยูโทเปียพลังรวม2 ล้าน 7นะครับ สมาชิกคือคมสันลีโอบอยและก็สมาร์ททีมน้ำแข็งของ 91 พลังรวม2 ล้าน 5สมาชิกคือฮัลโหลอีดอกมาสเตอร์ SKM แล้วก็แลมโบนะครับผมนี่ก็คือรายชื่อทั้งหมดของผู้เข้าร่วมแข่งขันศึกตัดสินในวันนี้นะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอที่ผมจะเอามาให้ดูในวันนี้จะมีแค่ของทีมเพลิงกับทีมพายุเท่านั้นนะครับซึ่งคลิปแรกเนี่ยก็เป็นของทีมเพลิงนะครับไม่ต้องรอช้านะฮะไปชมกันเลยครับผม เกมจะเริ่มใน 3 2 1 โอเคครับประตูเปิดไปที่เรียบร้อย luckyshishi ยิง skill 1ดักไปก่อนล่วงหน้าเลยนะครับวิ่งขึ้นไปนะครับตาเอิร์ธกับ luckyshishi ก็ขึ้นมาด้านบนนะครับตอนนี้ luckyshishi เจอกับพาซิเวลนะครับที่เล่นเป็นหมีก็ ดวลกันอยู่ด้านบนนะครับ ส่วน 2 คนข้างล่างก็อยู่ข้างล่างนะครับ LuckyShiShi ก็ยิงไล่หมีกลับไปได้นะครับ แล้วก็ปา skill 2 ดักลงไปข้างล่างนะครับผมข้างล่างเนี่ยนัวกันมากนะครับเลครับโนอาเล่นใช้ skill ปั่นไปครับผม แต่ทำอะไรออกเซปไม่ได้นะครับตาเอิร์ธดักยิง snipe อยู่ด้านหลังเคลียร์ไป 2 คนเลยนะครับผม แต่ LuckyShiShi เป็นฝ่ายเก็บโนอาต้องไปนะฮะเรียกว่าเป็น last shot ที่ได้มาแบบงงๆนะครับ ฝ่ายแดงวิ่งมาแล้วนะฮะคนหนึ่งพาซิเวลนะครับที่เป็นวิ่งมาจากด้านบนนะครับผมเจอกับออกเซปที่บวกกันอยู่ด้านบนแต่ออกเซปเลือดเหลือกระจิบเดียวนะครับใกล้จะตายแล้วตอนนี้ใครทำอะไรงงไปหมดแล้วครับ ดูไม่ทัน LuckyShiShi ตายไปแล้วฮะเหลือตาเอิร์ธฮะตาเอิร์ธถูกลุม3แต่ครับผมโอ้โห ถูกลุม3แต่ก็ทำให้เลือดอีกฝ่ายเนี่ยลดไปครึ่งหลอดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงก็ยึดฐานคืนมาได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ LuckyShiShi กับออกเซปวิ่งขึ้นมาเลนบนนะครับผม lucky ขึ้นมาด้านบนปา skill 2ลงไปโดดลงมาไม่เห็นครับอ๋อมาดักอยู่ด้านนี้นี่เองครับผมยิงไปครับ LuckyShiShi ไม่ได้เก็บครับตาเอิร์ธเก็บ3ครับผม <laughs> ตาเอิร์ธมาทีหลังแต่เก็บ3ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ triple kill ไปนะฮะตอนนี้ก็ยึดฐานมาได้แล้วครึ่งทางแล้วนะครับผมก็รอฝ่ายแดงกำลังเกิดนะฮะ ฝ่ายแดงก็มีคนนึงครับยิง skill ดัดมาครับแต่ไม่โดนใครครับ เลครับวิ่งมาตรงๆแบบนี้โดน skill ไปชุดหนึ่งเต็มดับไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่โยชิครับโยชิกับ lucky 2คนโยชิแข็งไปแล้วก็ แลนทุบไปครับผม ใครอยู่ไหนบ้างใครอยู่ไหนบ้างครับโดนทุบครับโยชิทุบ lucky กับออกเซปตายไปแล้วครับผมเหลือตาเอิร์ธคนเดียวตาเอิร์ธโดนหมีพ่นขี้ปากใส่ลงไปนอนกับพื้นครับก็เป็นพาซิเวลที่เป็นฝ่าย last shot ตาเอิร์ธไปนะครับตอนนี้สีแดงก็ยึดฐานกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะระหว่างนี้ออกเซปกับ lucky ก็วิ่งขึ้นมาเลนบนอีกแล้วครับออกเซปยิงอะไรไม่รู้ครับยิงโดนกำแพงแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆพาซิเวลเลือดเหลือแค่จิ้มนึงฮะใกล้ตายแล้วข้างล่างไม่รู้แลนโยชิพุ่งมาทุบลงพื้นครับตาเอิร์ธวิ่งมาเสริมครับผม lucky โยน skill 2ลงไปโอ้โหตอนนี้ โยชิแข็งไปครับเหลือตาเอิร์ธเลือดยังเกือบเต็มหลอดอยู่นะฮะ แล้วก็โนอาครับโนอาปั่นไปแต่ทำอะไรตาเอิร์ธไม่ได้เลยฮะตาเอิร์ธแข็งมากนะครับผมเลือดแทบไม่ลดเลยนะฮะแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินยึดฐานกลับมาได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับฐานก็มาได้ใกล้จบเกมนะครับ 80% แล้วพาซิเวลก็วิ่งขึ้นมาเลนบนอีกแล้วฮะพ่นมาครับ lucky วิ่งกระโดดขึ้นไปด้านบนฮะบวกกับพาซิเวลพาซิเวลแข็งครับพาซิเวลแข็งทำยังไงทำยังไง ก็โดนยิง skill หนึ่งไปครับ lucky ปา skill 2ไปว่าวครับแล้วก็ตายไปตอนนี้ตาเอิร์ธปั่นครับผมโดนโยชิทุบครับหมีพ่น โดนนัวกันมากครับตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใคร ออกเซปทุบไป1ครั้งครับผมแต่โดนโยชิเก็บไปนะครับก็ LuckyShiShi เกิดมาแล้วฮะตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินนะฮะยึดไปได้ 99.9% แล้วนะครับก็มาถึง ทางสุดท้ายแล้วแต่ว่าตอนนี้โนอากับโยชิมาดักข้างหน้านะครับปั่นไปครับ lucky เดินมาโง่ๆครับผมจะตายแล้วจะตายแล้วตายไหมครับตายไหมคว้าง skill 2ไปครับแข็งโนอาได้แล้วก็ตายไปนะครับ ตอนนี้ตาเอิร์ธก็เก็บพาซิเวลไปแล้วครับนัวมากครับแล้วก็ตาเอิร์ธเก็บโนอาตองไปอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เกมก็น่าจะจบแล้วนะครับผมเพราะว่าอีกฝ่ายน่าจะเกิดมาไม่ทันนะ ก็เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับการแข่งขันของทีมเพลิงฝ่ายน้ำเงินนะครับของกองพลยูโทเปียก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับด้วยการยึดฐาน 85% ต่อ 100 นะครับ MVP ก็ตกเป็นของตาเอิร์ธไปนะครับด้วยสกอร์สังหารต่อเนื่อง 10-3 นะครับผม ต่อมามาดูเกมที่ 2 กันบ้างนะครับเกมนี้ก็เป็น รอบของทีมพายุนะครับซึ่งทีมพายุของกองพลยูโทเปียเนี่ยเสียเปรียบในเรื่องของพลังรวมถึง 200,000 เลยทีเดียวนะครับผมค่าพลังรวมของสมาชิกทั้ง 3 คนเนี่ยก็ต่ำกว่าสมาชิกทั้ง 3 คนของกองพล 91 ทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่ารอบนี้ทีมพายุของยูโทเปียเนี่ยเสียเปรียบมากๆเลยนะครับแต่เขาจะแก้สถานการณ์ได้ไหมนั้นก็รอติดตามกันนะฮะ เกมจะเริ่มใน 3 2 1 ครับผมประตูก็เปิดแล้วนะฮะ มุมกล้องก็จับมาเป็นภาพหน้าจอของเซียนะครับที่เล่นเป็นหมีนะมีแพนด้าใส่ชุดคริสต์มาสนะครับก็วิ่งมาเลนล่างข้างบนมีนานาโมกุนะครับถือปืนเด้งมาด้วยครับผมโอ้โหปืนโกงมากนะใน PVP ม่อนเพิ่งเริ่มเกมมาก็เหลือครึ่งหลอดแล้วนะฮะโดนปืนเด้งของนานาโมกุไปนะครับผมแล้วก็ตีโคราชครับมาจากข้างบนเล่นเลยครับผมใช้ skill ปั่นไป แต่ทำอะไรไม่ได้ครับเลือดไม่ลดตอนนี้ม่อนครับม่อนตายไปแล้วครับผม เสียใกล้ตายแต่เก็บท็อปซีเออร์ไปได้ครับผมแต่ว่าสกอร์ขึ้นเป็นของคีรอสนะฮะแล้วก็เซียเก็บตีโคราชไปได้อีกช็อตสุดท้ายนะฮะแล้วก็เซียวิ่งมาดุมๆแล้วไม่รู้วิ่งมาทำไมแล้วก็โดนยิงไปนะครับโดนท็อปซีเออร์เก็บไปนะก็ดูเหมือนว่าเมื่อกี้เลือดเหลือน้อยแล้วก็จะวิ่งไปถ่วงเวลาไว้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกแผนหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะม่อนก็เก็บนานาโมกุไปแล้วก็เก็บคีรอสไปอีกคนนะครับแล้วก็สีแดงครับยึดฐานกลับคืนมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเซียครับเหลือคนเดียวยังไม่วิ่งไปนะครับผมรอเพื่อนเกิดก่อนถ้าวิ่งโง่ๆไปคนเดียวเนี่ยตายแน่นอนนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายยังเหลืออยู่3คนพอเพื่อนเกิดมาแล้วก็วิ่งมาฮะโดนตีโคราชใช้เล skill ปั่นไปนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้ครับใครแข็งครับผมใครแข็งม่อนแข็งครับแต่ว่ายังไม่ตายนะฮะเซียก็ใกล้ตายแล้วแต่ครับผมแต่นัวกันกับตีโคราชแล้วก็เก็บตีโคราชไปได้นะครับ นานาโมกุก็เก็บม่อนกับท็อปซีเออร์ไปได้2คนเลยนะฮะเมื่อกี้ ตอนนี้คีรอสก็ยังเลือดเต็มอยู่นะครับเซียก็เลือดเหลือแค่จิ้มนึงนานาโมกุครับยิงปืนเด้งดักไปครับโอ้โหโดนท็อปซีเออร์เต็มๆครับ2ดอกครับ3ดอกครับผมท็อปซีเออร์เล่นชีหน้าครับเกือบตายแล้วครับวิ่งยังไม่ถึงฐานม่อนก็โดนแช่แข็งไปนะครับเลือดเหลือครึ่งหลอดตีโคราชครับปั่นมาครับปั่นมาครับแต่มีไม่ตายครับเซียไม่ตาย ยังไงต่อยังไงต่อคีรอสเก็บท็อปซีเออร์กับม่อนไปได้ครับตีโคราชปั่นเซียตายไปแล้วฮะตอนนี้เหลือตีโคราชกับคีรอส 1-1 ครับผม 1-1 ยังไงยังไงเลปั่นมาครับไม่โดนคีรอสครับว้าวครับโอ้โหนานาโมกุยิงปืนเด้งมาจากระยะไกลโดนตีโคราชไปเกือบตายครับผมโดนไปอีกทีก็น่าจะตายไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ แต่ว่าก่อนตายตีโคราชเก็บคีรอสไปได้นะครับส่วนนานาโมกุก็เก็บตีโคราชไปได้ด้วยปืนเด้งนะฮะชีน่ายิงเบ้าไปครับผมนานาโมกุยิงโอ้โห ท็อปซีเออร์โดนปืนเด้งแล้วทีเดียวเกือบตายแล้วก็ร่วงไปนะครับโดนเซียเก็บไปนะครับผมตอนนี้เหลือแค่มอนโดน 2-2 เอ้ยไม่ใช่โดนลุม2นะครับม่อนแต่ยังไม่ตายครับหนังเหนียวครับม่อนโดนพ่นไปโดนขี้ปากหลับคาล่มปากของหมีไปแล้วนะครับส่วนตีโคราชก็ใช้ skill ปั่นมาแต่ไม่โดนใครนะครับตอนนี้ตีโคราชเหลือคนเดียวครับกับฝ่ายน้ำเงินอีก3คนส่วนคีรอสก็ลงไปจูจีดูดีกับตีโคราชอยู่ด้านล่างแล้วก็เก็บตีโคราชไปได้นะครับท็อปซีเออร์วิ่งมาคนเดียวดุมๆครับโดนแช่แข็งไปแล้วก็โดนลุมครับโดนคีรอสอยู่ด้านล่างครับยิงทั้งหน้าทั้งหลังยังไงครับยังไงใกล้ตายแล้วครับท็อปซีเออร์ใกล้ตายแล้วโดนครับจะเก็บได้ไหมเซียจะเก็บได้ไหมเรียบร้อยครับเซียเก็บท็อปซีเออร์ไปได้เหลือแค่มอนคนเดียวครับตอนนี้มอนคนเดียวอีกแล้วครับโดนลุม2อีกแล้วครับเซียก็ยิงรัวๆเลยครับปืนกลทองแต่ก็เก็บยังไม่ได้นะครับตีโคราชวิ่งมาเสริมได้ปั่นไปครับผมโดนหมีแต่เลือดหมีไม่ลดเลยนะฮะหมีแข็งมากโดนพ่นน้ำแข็งไปโดนขี้ปากไปอีกทีนึงแต่ตีโคราชก็ยังไม่ตายโดนย่ำไปอีกครับโอ้โหตีโคราชปั่นสุดชีวิตยังไม่ตายครับโอ้โหเรียบร้อยครับโดนคีรอสเก็บไปได้ตอนนี้ใกล้จบเกมแล้วนะครับผมแต่ใกล้จบแล้วจบไหมครับยังไม่จบครับผมมีคนวิ่งมาเหยียบฐานได้ครับเป็นใครท็อปซีเออร์วิ่งมาเหยียบฐานไปได้แต่ครับโดนลุม3ยังไงครับตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนานาโมกุเก็บท็อปซีเออร์ไปใน last shot สุดท้ายแล้วก็เกมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกินคาดจริงๆครับรอบนี้เรียกได้ว่าพลิกสถานการณ์เลยทีเดียวฮะถึงแม้ว่าพลังของฝ่ายน้ำเงินจะเสียเปรียบถึง 200,000 นะครับแต่ก็เอาชนะฝ่ายแดงมาได้นะครับด้วยสกอร์การยึดฐานนะครับฝ่ายแดงยึดฐานไปได้แค่ 26% เท่านั้นเองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเนี่ยก็ 100% นะฮะโดย MVP ตกไปเป็นของคีรอสนะครับด้วยสกอร์สังหารต่อเนื่อง 6-2 นะครับผมดูจากความต่างของพลังในตอนนี้นะฮะก็ดูกันเลยนะฮะว่าพลังต่างกันขนาดไหนแต่ทีมน้ำเงินเนี่ยก็ยังสร้างสถานการณ์ให้ได้เปรียบและก็นำชัยชนะมาสู่กองพลอูโทเปียได้นะครับผม โอเคครับในการแข่งขันศึกตัดสินในวันนี้ก็จบไปโดยกองพลอูโทเปียทำสกอร์การชนะไปทั้งหมด 3-0 นะครับผมก็ขึ้นเป็นแชมป์อันดับที่ 1 ประจำสัปดาห์นี้ไปนะครับสัปดาห์แรกของปี 2562 นะครับก็การแข่งขันในวันนี้ก็ถือว่าดูเดือดกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการแข่งขันของทีมพายุนะครับถึงแม้ว่าทีมพายุของอูโทเปียเนี่ยจะพลังน้อยเสียเปรียบมากๆเลยแต่ในที่สุดก็เอาชนะมาได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมก็อยากจะให้ทุกคนลองมองดูดีๆนะครับว่าจริงๆแล้วเกมเนี่ยพลังเยอะนะมันได้เปรียบแน่นอนนะครับพลังเยอะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าพลังไม่ใช่ทุกสิ่งนะครับมันต้องดูที่ฝีมือความร่วมมือของคนในทีมนะครับการวางแผนทีมเวิร์กแล้วก็เทคนิคในการเล่นด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกกันนะฮะผมก็นำบรรยากาศการแข่งขันศึกตัดสินวันแรกของปีเลยนะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันนะถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยยังไงผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมไปละ
บายบาย